สวัสดีครับ พบกับช่อง ไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้พบกับรถเกี่ยวข้าวครับนี่วรพจน์เจริญการช่างตู้แอร์ครับคันนี้ โอ้ข้าวบางเลยทีเดียวครับ ไม่มีข้าวครับนานนี้ เป็นวรพจน์ตู้แอร์นะครับ คนขับเย็นสบายนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยเลยครับโอ้โหวรพจน์เจริญการช่างครับ มือถือบาสโรเลยป่ะนะ <laughs> อันนี้เกี่ยวข้าวอยู่ตำบลนาดีครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ข้าวมะลิร้อยห้าครับตอนนี้ สวยจัดเลยครับ ตู้เอครับเทอร์โบคู่นะครับคันนี้ เป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะครับ น่าจะปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ข้าวไม่ค่อยมีครับงานนี้ มาดูต่อเลยครับ เกี่ยวนาข้าวบางก็สบายสเปคตัวนี้เป็นตัวเดินสิบสองนะครับ ปั๊มน่าจะ ปั๊มน่าจะยี่สิบสามครับ เป็นเครื่อง เจ โอ แปดสี่ เทอร์โบคู่นะครับ เห็นนะครับปีสองพันยี่สิบสองครับวรพจน์เจริญการช่างครับ แต่ว่าทีมงานมาจากอยุธยานะครับ โอ้เมื่อกี้ผ่านเจอเทรลเลอร์สวยมากเลยครับเป็นเทรลเลอร์สิบสองล้อครับ อยู่ปากทางครับ ยังไม่ได้ไปถ่าย ดูต่อครับ มันนี่ พอดีพานมันจะมันหนาติดใกล้กันครับ นี่ครับวรพจน์เจอการช่างตู้แอร์นะครับ นี่นาผมครับ นาเจ้าของครับ <laughs> ติดติดกันนะครับ ตรงนี้ก็สามสิบสองไร่ครับ เกี่ยวกันนู่นครับนู่นยังเกี่ยวไร่มาจากนู่นครับ คันของตาครับ เป็นพี่น้องกันครับ ของผมก็ส่วนใหญ่จะทำนานา นาละสองไร่ครับนาใหญ่หมดแล้วครับ ได้เกี่ยวข้าวสบายนะครับ นาทางนี้ก็ยังนาเล็กอยู่ครับนี่ เจ้าสองเจ้าตรงนี้ครับ สวยมากเลยครับ ปีนี้ก็ข้าวข้าวของผมเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไรปนเยอะครับปน กะว่าจะขายครับ ปีหน้าหาพันธุ์ใหม่ เก็บข้างครับตอนนี้ โอ้ เต็มเต็มครับฝุ่น <laughs> เป็นเทอร์โบคู่ครับดูครับ มองเห็นไหมครับมองไม่เห็นเนาะ ไม่เป็นไรครับ เกี่ยวไปนิ่มๆครับไม่รีบครับ ถือว่าใจเย็นครับคนครับ ดูต่อครับ วรพจน์เจอกันช่างครับ ของแท้ครับ ติดต่อได้ที่ศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์สอง เก้าสองเจ็ดหกครับ ไปติดต่อที่อู่เลยครับวรพจน์เจริญงานช่างครับ คันนี้มาจากทีมงานจากอยุธยานะครับ ไหนก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ